ในสมัยก่อน ผู้ที่ต้องการจะทดลองสิ่งประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกเขาไม่ได้ทดลองกับสัตว์เล็กๆ เช่นหนู แต่พวกเขาทดลองกับมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องอะไร รวมไปถึงธรรมชาติ เพราะในอดีตมีการทดลองที่โหดร้ายมากมาย เพื่อให้โลกพัฒนาขึ้น อเมริกาขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนามากที่สุดในโลก แต่สมัยก่อนพวกเขาก็โหดเหี้ยมมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน ลองมาดูกันว่าอเมริกาเคยทำอะไรมาบ้าง การยัดเยียดเชื้อมาลาเรียให้กับหนูทดลองที่เป็นมนุษย์ ในช่วงปีค.ศ. 1945 แพทย์คนหนึ่งที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับโรคมาลาเรีย โดยการนำยุงที่มีเชื้อมาลาเรียมาแพร่เชื้อให้กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าการกระทำครั้งนี้จะทำให้รู้ว่าโรคมาลาเรียเป็นยังไง อาการเป็นยังไง แต่ผู้คนทั่วโลกก็คิดว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่สมควร ให้มนุษย์ทดสอบหน้ากากกันพิษ หากพูดเฉยๆ คงไม่เป็นไร แต่ทหารอเมริกาจำนวนหนึ่งถูกขังในห้องรมควันด้วยแก๊สพิษ พร้อมกับสวมชุดและหน้ากากกันพิษเพื่อพิสูจน์ว่าเครื่องแบบที่อเมริกาออกแบบมานั้นได้ผลหรือไม่ ทดสอบยาปฏิชีวนะกับเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไร ข้อห้ามในการใช้ยาปฏิชีวนะ คือการห้ามใช้กับเด็ก แต่ในอเมริกาเมื่อปีค.ศ. 2007 ได้มีการทดสอบการใช้ยาปฏิชีวนะกับเด็กกลุ่มหนึ่งในประเทศไนจีเรีย ซึ่งเด็กทุกคนที่เข้ารับการทดลองได้รับผลกระทบโดยตรง โดยสมองของพวกเขาได้รับความเสียหาย หนำซ้ำยังทำให้เด็กเป็นโรคติดตัวไปตลอดชีวิต นอกจากนี้เด็กจำนวน 11 คนยังเสียชีวิตด้วยการทดลองนี้อีกด้วย โครงการแมนฮัตตันเป็นโครงการที่ออกแบบและทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ 3 ลูก และในระหว่างการทำโครงการนี้ โรงงานของพวกเขาที่ตั้งอยู่ในเมืองแมนฮัตตันก็ปล่อยสารพลูโตเนียมออกมา จนทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นเจ็บป่วยเรื้อรังถึง 18 คน แถมยังไม่มีการอนุญาตผู้คนแถวนั้นอีกด้วย ทดสอบการใช้ยาปฏิชีวนะ เพนิซิลลินเป็นยาปฏิชีวนะชนิดแรกของโลก ซึ่งที่มาของมันนั้นจะดูโหดร้ายไปหน่อย โดยทางอเมริกาได้นำชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีเชื้อเอดส์หรือฉีดไวรัสเข้าไปในตัวพวกเขา จากนั้นจึงฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไป และรอผลว่าใช้ได้หรือไม่ ทดสอบการปล่อยสเปรย์พิษเหนือน่านฟ้าซานฟรานซิสโก พิษที่อยู่ในสิ่งที่อเมริกาปล่อยออกมานั้น เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมลง ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้เสียชีวิตถึง 12 คน และผู้คนจำนวนมากป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจไปตลอดชีวิต ฝนเหลืองในประเทศเวียดนาม กองทัพสหรัฐได้ทำการปล่อยสารสีส้มลงมาเหนือน่านฟ้าเวียดนาม สาเหตุที่เรียกว่าเหตุการณ์ฝนเหลือง ก็เพราะสีของมันนั่นเอง สาเหตุที่เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั้น เพราะในสารสีส้มมีสารที่ทำให้ร่างกายของมนุษย์ผิดปกติ ทำให้ทารกกว่าแสนคนในเวียดนามผิดปกติตั้งแต่แรกเกิด แถมในปัจจุบันก็ยังมีสารพิษดังกล่าวตกค้างในประเทศ โครงการ 4.1 แพทย์ของอเมริกาได้ทำการทดสอบว่า หากมนุษย์ต้องการปะทะกับสารกัมมันตภาพรังสีโดยตรง ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งทำให้ผู้ที่เป็นหนูทดลองบาดเจ็บตลอดชีวิต Operation Midnight Climax เป็นคดีเกี่ยวกับสารเสพติดโทษร้ายแรงที่ CSI กำลังตามสืบอยู่ Operation Paperclip การทดสอบปล่อยจรวดของอเมริกา ซึ่งจรวดดังกล่าวยึดได้จากนาซี